ครั้งแรกกับการนั่งรถไปกรุงเทพคนเดียวรถทัวร์บขสจากสตูลไปกรุงเทพนะคะจองผ่านแอปบขสก่อนนะคะ
วิวนั่ง วิวก็จะ
แล้วก็มาเอาตั๋วที่วิวขึ้นรถนะ วิวขึ้นรถที่ละงูนะคะ
รถทัวร์ถึงนี่ก็ประมาณสี่โมงเย็นกว่าๆนะ
วิวก็ขึ้นรถแล้วนะคะ ในรถก็จะมีขนมนะคะ แล้วก็น้ำ แล้วก็น้ำผลไม้ค่ะ และวิวก็นั่งติดหน้าต่างด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะชอบดูวิวมาก พอนั่งรถคนเดียวอ่ะ วิวก็รู้สึกเหงาๆนะคะ เพราะทุกทีอ่ะวิวจะมากับแม่น้องไม่ก็พี่ คือวิวอ่ะเป็นคนที่ขี้กลัวด้วยไม่กล้าเดินทางคนเดียวเดินทางไกลๆนะเดินทางจริงก็แบบเออ
แบบ พอ
มันก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดอ่ะเป็นความรู้สึกที่แบบเออเราโตขึ้นอ่ะ
เนี่ยมัน
ตอนนี้นะคะรถทัวร์ก็พักรับประทานอาหารที่วังกุ้งนะคะ เขาให้พักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แต่วิวไม่ได้ลงไปถ่ายนะทุกคนเพราะว่าลืม หลังจากนั้นก็นอนบนรถยาวๆจนถึงเช้าเลยค่ะ วิวก็ลงที่สายใต้นะคะ ถึงประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ แต่วิวลืมถ่ายอีกแล้วทุกคนเพราะว่ารีบมากสายใต้ก็จะมีคนมารับวิวนะคะขึ้นรถแล้วก็ออกเดินทางต่อจ้าไปไหนมาทำอะไรที่กรุงเทพฝากทุกคนติดตาม
ที่ ได้ วิว
อี พี สองด้วยนะ